สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับกิฟค่ะร้าน Koffee Mart ศูนย์รวมอุปกรณ์กาแฟแบบครบวงจรนะคะ วันนี้ค่ะกิฟก็มีเซตกาแฟดีๆนะคะ มานำเสนอแล้วก็มาฝากเพื่อนๆและท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เซตที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ ก็คือเป็นเซตเปิดร้านระดับกลางนะคะ สิ่งที่จะได้ไปนะคะก็จะมีเครื่องชงนะคะ ระบบสอง boiler ค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องบดนะคะ ระดับกลางแบบอัตโนมัตินะคะ ราคาจริงๆแล้วเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงหน้ากิฟอะราคามันจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่วันนี้ร้าน Koffee Mart ของเราไม่ขายค่ะ เราจัดเซตนี้ไปเลยนะคะ พร้อมเปิดร้านให้คุณลูกค้าราคาเพียง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้ไปนะคะ ก็คือเป็นเซตที่พร้อมเปิดร้านเลยนะคะ เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่พร้อมใช้งานนะคะ กิฟจะมาแนะนำนะคะ ว่าอุปกรณ์ต่างๆที่แถมไปมีอะไรบ้างนะคะ นอกจากเครื่องชงค่ะ ไปดูกันเลย เริ่มต้นเลยนะคะ ก็จะเป็นเซตนะคะ ก็คือจะเป็นเซตของแถมนะคะ ก็จะมีเป็น tamper นะคะไซส์ห้าสิบแปด มิลค่ะ ด้ามชงนะคะ เป็นแบบสองทางน้ำไหลนะคะ แล้วก็เป็นตะแกรงซิงเกิลค่ะ ด้ามชงเป็นแบบไม้สวยงามมากเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นที่คอกากกาแฟค่ะ แล้วก็จะมาเป็นนะคะ ตัวช้อนสำหรับตักกาแฟ ช้อนตักฟองนมนะคะ ช้อนคนกาแฟ แล้วก็จะมีแปรงเอาไว้สำหรับปัดผงกาแฟค่ะ ต่อมาจะมาเป็นโซนด้านแก้วนะคะ แก้วก็จะมีเป็นแก้วชงกาแฟนะคะ แล้วก็จะมีแก้วเป็นแก้ว one shot เนาะ แล้วก็จะมีเป็นแก้วตวงขนาด ห้า ออนซ์นะคะ แล้วก็จะมี pitcher ค่ะ ไซส์มาตรฐาน หกร้อย ซีซี แถมให้หนึ่งใบพร้อมกับขวดบีบค่ะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือมีกาแฟนะคะ แถมให้ คุณลูกค้าแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยหนึ่งถุง พร้อมกับนะคะ การเซตค่า Perfect Shot แล้วคอร์สสอนกาแฟฟรีให้ด้วยหนึ่งคอร์สค่ะค่ะก็จบไปนะคะสำหรับการแนะนำนะคะเซตกาแฟดีๆนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาวนะที่พร้อมเปิดร้านให้กับคุณลูกค้าและท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้นะคะยังไงแล้วกิฟก็ฝากเซตกาแฟเซตนี้นะคะ ไว้ให้คุณลูกค้าและท่านผู้ชมพิจารณาอีกหนึ่งเซตค่ะ ถ้าท่านผู้ชมและลูกค้าสนใจจะต้องทำยังไงนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ Koffee Mart ของเราได้เลยนะคะ จะมีเป็น ไลน์ แอดอยู่ค่ะ สามารถ คิว อาร์ นะคะ แล้วก็ทักไปได้เลยนะคะ ไปหาเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะให้ข้อมูลเนาะแล้วก็พร้อมกับเช็คสินค้าด้วยนะคะ แล้วก็นัดวันมาเรียนกับกิฟได้เลยค่ะ ยังไงแล้วกิฟฝากเซตนี้ไว้ให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมพิจารณาด้วยนะคะ วันนี้กิฟต้องลาไปก่อน ก่อนลาไปฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟและร้าน Koffee Mart ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ